วันนี้มาดูกระบองเพชรของเราหน่อย เริ่มจากเจ้าแมมกอนี้ น้องมีดอกทุกหน่อเลย น่ารักมาก แต่เรามาถ่ายเย็นแล้ว น้องก็เลยยังไม่บาน ดูสิ นี่เพื่อนน้อง ดอกสีชมพู นี่ก็เพื่อนน้องอีกคน ดอกสีชมพูเหมือนกัน เห็นดอกน้องไหม น่ารักสุดๆเลย นี่ ย้ายมาที่เจ้ายิมโนของเรา ไอ้แดงมากๆเลย ดูน้องๆสิ แดงกันไหม แดงจัง นี่ เรามาที่นี่ต่อ นี่ สายเลี้ยงต้อย เลี้ยงกันไปยาวๆ เลี้ยงต้อยกันไปยาวๆเลย น่ารักไหม น่ารักไหมดูสิ นึกว่าจะไม่โต โตขึ้นมาแล้ว หาสีเขียวไม่เจอเลย ไม่รู้ว่าโตขึ้นมาจะเขียวบ้างไหม ดูสิ ต้นนี้เขียวมาละ สวยงามมาก อันนี้เขียวๆของเรา อันนี้ก็เขียวๆของเรา แม่น้องเป็นอะไรอะ จำไม่ได้ละ แต่ไม่เหมือนแม่เลย ไปต่อ ไปต่อ แล้วก็ทางนู้น ทางนู้น นี่ น่ารักไหม ดูสิ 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 ดูน้องสิ น้องน่ารักไหมเล่า ดูสิ ดูหน้าตาน้องสิ นี่ เจ้าแดงๆของเรา โอ้ย น่ารักมากๆเลย เจ้าแดงๆของเราน่ารักมากๆเลย